ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง STEEL FRONT วันนี้เราจะพาทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งเทคโนโลยีการบินทางทหารสุดล้ำ ที่ผสานความหรูหราความแข็งแกร่งและพลังการโจมตีเอาไว้ในลำเดียว กับเครื่องบินลำเลียง CASA C-212 Aviocar 2026 รุ่นพิเศษที่ถูกดัดแปลงเพื่อภารกิจเฉพาะทางของกองทัพยุคใหม่ เครื่องบินลำเลียงลำนี้ได้รับการออกแบบให้มีโครงสร้างที่โฉบเฉี่ยว ขนาดใหญ่กว่ารุ่นปกติหลายเท่าเพิ่มขีดความสามารถในการลำเลียงกำลังพล ยุทโธปกรณ์และระบบรบครบวงจรพร้อมเสริมด้วยอุปกรณ์ล้ำยุคที่ไม่มีในรุ่นมาตรฐาน ตัวลำเครื่องถูกทาด้วยสีขาวเงางามแบบทหารที่เปล่งประกายเมื่อต้องกับแสงไฟ ผิวลำตัวสะท้อนแสงอย่างชัดเจนมองเห็นได้ถึงรายละเอียดของทุกชิ้นส่วน โลโก้กองทัพขนาดใหญ่ถูกติดตั้งอย่างภาคภูมิใจ บ่งบอกถึงพลังของเทคโนโลยีและความเป็นมืออาชีพ ภายในโชว์รูมหรูหราที่ออกแบบมาอย่างวิจิตรบรรจง พื้นสีขาวเงาเป็นประกายตัดกับแสงไฟที่สะท้อนบนลำตัวเครื่องบิน สร้างภาพลักษณ์แห่งความสมบูรณ์แบบที่ไม่อาจละสายตา เราจะเริ่มต้นสำรวจจากโครงสร้างของลำตัวเครื่อง CASA C-212 รุ่นใหม่นี้ถูกเสริมวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์และอลูมิเนียมพิเศษที่ให้ความแข็งแรงสูงแต่น้ำหนักเบา ช่วยให้เครื่องบินสามารถบรรทุกได้มากขึ้น แต่ยังคงความคล่องตัวในการบิน ปีกของลำเครื่องถูกขยายความยาวพร้อมเสริมช่องติดตั้งอาวุธยุทธวิธี ไม่ว่าจะเป็นระบบยิงมิสไซล์อัจฉริยะ ปืนกลอัตโนมัติ หรือระบบป้องกันตัวด้วย AI เซนเซอร์ตรวจจับระยะไกลสามารถจับเป้าหมายได้แม่นยำในระยะหลายร้อยกิโลเมตร เมื่อเข้าสู่ภายในห้องโดยสารจะพบกับพื้นที่ที่กว้างขวางและหรูหรา เบาะที่นั่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษสำหรับเจ้าหน้าที่ระดับสูง มีระบบควบคุมอุณหภูมิแสงและการสื่อสารส่วนตัวพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระและยุทโธปกรณ์อย่างเป็นระเบียบ ห้องนักบินมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด เช่นจอแสดงผลแบบสัมผัส HUD ระบบนำทาง GPS ดาวเทียมแบบแม่นยำ และระบบควบคุมบินอัตโนมัติที่สามารถวิเคราะห์สภาพอากาศและเส้นทางแบบเรียลไทม์ สิ่งที่น่าทึ่งคือระบบอาวุธของเครื่อง CASA C-212 ลำนี้ถูกพัฒนาให้สามารถเปลี่ยนโหมดการทำงานได้หลายรูปแบบ ทั้งโหมดลาดตระเวนโหมดจู่โจม หรือแม้กระทั่งโหมดป้องกันเครือข่ายไซเบอร์ พร้อมระบบสื่อสารกลางที่สามารถเชื่อมต่อกับฐานบัญชาการหลัก ระบบ Electronic Warfare หรือสงครามอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้ลำเครื่องสามารถปิดกั้นคลื่นสัญญาณของศัตรู แทรกแซงข้อมูลและป้องกันการถูกตรวจจับจากเรดาร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่มีแรงขับสูงแต่ประหยัดพลังงาน เสียงเบาและสามารถบินได้ทั้งในเวลากลางวัน กลางคืนและสภาพอากาศที่เลวร้ายด้วยความเร็วและระยะบินที่ไกลกว่ารุ่นก่อน แผนพัฒนาเครื่องบินลำนี้ใช้เวลากว่า 6 ปีโดยมีทีมวิศวกรร่วมจากหลายประเทศ เพื่อสร้างแพลตฟอร์มทางทหารที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ เครื่องบินรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ลำเลียงของเท่านั้น แต่สามารถกลายเป็นห้องประชุมเคลื่อนที่ ฐานบัญชาการ หรือแม้กระทั่งห้องวิจัยทางเทคนิคได้ภายในไม่กี่นาที ตลอดวิดีโอนี้เราจะพาท่านไปรู้จักทุกซอกทุกมุมของเครื่องบินลำนี้ ทั้งการทำงานของระบบควบคุมอุปกรณ์เสริมระบบสื่อสาร และกลยุทธ์การใช้งานในสนามรบจริง พร้อมตัวอย่างจำลองภารกิจจากสถานการณ์ทั่วโลก เราจะพาท่านชมการสาธิตการเปลี่ยนโหลดอาวุธอย่างรวดเร็วภายในเวลาไม่ถึง 10 นาทีการปฏิบัติการร่อนลงในพื้นที่เสี่ยงภัย และการแทรกแซงทางอิเล็กทรอนิกส์แบบเรียลไทม์ เครื่องบิน CASA C-212 Aviocar 2026 รุ่นพิเศษลำนี้คือบทพิสูจน์ว่าทหารยุคใหม่ต้องการมากกว่าความแข็งแกร่ง แต่ยังต้องมีความยืดหยุ่นเทคโนโลยีและความพร้อมในทุกมิติของสงคราม หากคุณชื่นชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเปิดแจ้งเตือนไว้เพราะเรายังมีเนื้อหาน่าสนใจอีกมากมายที่จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ที่ช่อง STEEL FRONT ของคุณ